พอแล้วมั้งถึงเวลาของเราแล้วที่แบบเราต้องจะได้มาแบบทำตามความฝันในวัยเด็กของเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่คะตอนนั้น
โอ้อ่าร้อยสิบห้าโลค่ะ
อย่างนี้โควิดทำให้เรากลับมาน้ำหนักขึ้นไหม
ค่ะขึ้นมาสามสิบโลเลยค่ะ <laughs> ยืดแบบยืดแขนเล็กน้อยแล้วก็แบบแปะ <laughs> ไม่ต้องเอื้อมก็ได้มั้ง
อารมณ์อย่างบางคนต้องแบบเอออย่างเงี้ยนี่ก็แปะ
<laughs> ฟังคนนั้นฟังคนนี้ฟังคนนั้นเอ๊ะตรงนี้ไม่ได้นะตรงนั้นไม่ได้เราก็จะแบบตรงๆกับเขาเลยว่าไม่ได้
คอมเมนต์ก่อนจะเข้าเนื้อหาพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่มีนาเปิดสถาบันติวแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่ชื่อว่า Crew Wings มามากกว่า แปด ปีแล้ว ที่ Crew Wings เราเป็นสถาบันเตรียมความพร้อมสำหรับการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแบบครบวงจรในที่เดียว เรามีทั้งคอร์สติว โทอิค คอร์สสนทนาภาษาอังกฤษ และคอร์ส Wing ที่เป็นคอร์สเตรียมสัมภาษณ์สมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพ การยืน เดิน นั่งไหว้ การแต่งหน้าทำผม การทำกิจกรรมกลุ่ม หรือที่เรียกว่า Group Discussion การจำลองสถานการณ์ต่างๆบนเครื่องบิน ให้น้องๆได้แก้ไขปัญหา รวมถึงการจำลองการสัมภาษณ์เสมือนจริง ทุกสายการบินที่มาเปิดรับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาทัศนคติให้เหมาะสมกับอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตเพราะพี่เชื่อว่าการได้ติดปีก หรือการเป็นแอร์สจ๊วตที่ดีได้ในอนาคตนั้น เราต้องเริ่มต้นจากทัศนคติที่ถูกต้องก่อน ที่ Crew Wings เรามีครูทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงแอร์โฮสเตสสจ๊วตคนรุ่นใหม่ หลากหลายประสบการณ์จากหลากหลายสายการบินทั่วโลก ที่จะคอยเป็นทั้งครู พี่สาว พี่ชาย ที่ปรึกษาให้กับนักเรียนทุกคนของเราค่ะ และที่นี่เราดูแลทุกคนตลอดชีพ ถึงแม้ว่าจะติดปีกไปแล้ว เราก็ยังคงให้คำปรึกษาตลอดค่ะ เป้าหมายของสถาบัน Crew Wings ไม่ใช่แค่การสานฝันติดปีกให้กับน้องๆ ได้ทำอาชีพในฝันอย่างแอร์โฮสเตสและสจ๊วต แต่เรามีเป้าหมายที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่มีคุณภาพของสายการบิน และแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงานทุกวันอย่างมีความสุข ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตยังไง สามารถเข้ามาปรึกษาพี่มีนาได้ก่อนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จะเข้ามาที่สถาบันแบบเจอหน้ากัน หรือออนไลน์ผ่านซูมก็ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ อยู่ใน description แล้วนะคะ และสำหรับใครที่เป็นแฟนพอดแคสต์มีนาพาติดปีกของพี่ ถ้าอยากลงเรียนคอร์สกับ Crew Wings พี่ก็จะมีส่วนลดคอร์สเรียนพิเศษให้ on top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ตอนนี้กลับไปฟังเส้นทางการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตของลูกศิษย์จากสถาบัน Crew Wings กันดีกว่าค่ะสำหรับพอดแคสต์พี่นาพาติดปีกวันนี้นะคะ พี่ก็เชิญลูกศิษย์เป็นน้องที่ก่อนหน้าที่จะมาติดปีกเป็นแอร์โฮสเตสน้องมีน้ำหนักร้อยกิโล แต่สุดท้ายก็สามารถลดลงมาแล้วก็ติดปีกเป็นแอร์โฮสเตสได้ รวมถึงจบดุริยางคศิลป์เรียกว่าจบดนตรีมา แต่ก็อยากย้ายมาเป็นแอร์โฮสเตสเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเขาใช้วิธีอะไร แล้วก็ทำยังไงถึงติดปีกได้ ยินดีต้อนรับน้องแป๋มนะคะ
สวัสดีค่ะพี่มีนา
โอเค เอ่อดีใจมากที่สุดท้ายน้องแป๋มได้ติดปีกแล้ว ต้องบอกทุกคนนี้ก่อนว่า ห้า ปีใช่ไหมสำหรับการเดินทาง
ใช่ค่ะ ห้า ปีแล้วก็โอ้หลายสายมากเลยกว่าที่จะแบบมาได้ติดปีกอย่างนี้
อืมก่อนหน้านี้เราเอ่อทำอะไรมา
อ่าก่อนหน้านี้เป็นนักดนตรีค่ะเอ่อเป็นนักดนตรีอิสระแล้วก็เป็นเคยเป็นครูสอนดนตรีแล้วก็หลังจากที่เป็นครูเสร็จก็คือเป็นอ่าเป็นทำงานประสานงานนะคะที่บริษัทขนส่งค่ะ
อืมแล้วทำไมเราจบ ดนตรีแล้วอยากมาเป็นแอร์ล่ะคะ
สาเหตุหลักเลยก็คืออ่าคุณพ่อคุณแม่เป็นอ่าพนักงานสายการบินค่ะทำงานต้อนรับบนเครื่องบินทั้งคู่เลยเราเห็นเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบเห็นแบบพวกพี่ๆแบบของคุณพ่อคุณแม่แบบคุณพี่พี่น้องๆทำงานกันเราก็แบบอยากจะเป็นแบบเขาคือเราเห็นเขายิ้มเห็นยิ้มแย้มเห็นแบบได้รู้จักคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบโอ้ถ้าได้เป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนนั้น ทำไมถึงไปเลือกดุริยางคศิลป์ล่ะในเมื่อก็ได้แรงบันดาลใจจากที่บ้านด้วย
อาสาเหตุหลักเลยคือแปมเรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประมาณแบบห้าขวบอะค่ะคือเราเติบโตมากับดนตรีแล้วเราก็รักมันมากคือเวลาเครียดเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมาลงกับดนตรีตลอดเวลาเราจะซ้อมเราจะซ้อมบ่อยมากเป็นนักเป็นทั้งเล่นทั้งเปียโนเล่นทั้งเชลโลอะค่ะแล้วก็พอเราเอ่อพอถึงช่วงประมาณต้องขึ้นมปลายแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเรียนสิ่งที่เรารักดีกว่า
โอ้โหนี่คือตอนนี้ตั้งแต่มปลายเลยจริงจัง
ใช่ค่ะจริงจังมากเลยค่ะใช่
แล้วจุดไหนล่ะที่แบบอ่ะ จะหยุดและเล่นดนตรีแล้วก็เริ่มมาเดินสายนี้
ก็หลังจากตอนระหว่างที่หนูเรียนอยู่ทั้งเรียนตอนมปลายแล้วก็ตอนมหาลัยหนูเป็นนักดนตรีไปด้วยก็คือแบบเล่นงานอีเวนต์บ้างมหาลัยก็ให้งานเล่นที่นั่นที่ที่โรงแรมอาจจะแบบไปเล่นเอ่ออีเวนต์งานอีเวนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพอแล้วมั้งถึงเวลาของเราแล้วที่แบบเราต้องจะได้มาแบบทำตามความฝันในวัยเด็กของเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเห็นว่าตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่คะตอนนั้น
โอ้อ่าร้อยสิบห้าโลค่ะ
โอ้แล้ว ทำยังไงอะ ถึงแบบว่าเราสามารถลดลงมาได้
ใน moment แรกตอนที่หลังจากจบน้ำหนักขึ้นเยอะมากเราก็ยังไม่ได้แบบอะไรมากแต่ว่าพออ่าเราเห็นเราเห็นแบบเหมือนแบบมีสายการบินเปิดรับเยอะ แต่แทนที่หนูเล่าก็คือคือหนูตั้งใจว่าหนูจะกลับมาบินอยู่แล้วแล้วก็พอเห็นสายการบินเริ่มเปิดรับเยอะเราก็เลยตัดสินใจว่าเออถึงเวลาแล้วที่จะลดน้ำหนักสิ่งที่เริ่มอย่างแรกคือควบคุมอาหารเพราะว่าอาหารเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบการลดน้ำหนักเลยอะค่ะ แล้วหนูปกติหนูเป็นคนกินเยอะมากแบบเอ่อข้าววันหนึ่งก็คือกินแบบ สองสาม จานอะไรอย่างงี้ตอนนี้ก็แบบตอนตอนพอเริ่มลดก็เหลืออยู่จานเดียวลดปริมาณข้าวลงเพิ่มโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะ
อืม อ่าอันนี้เราลดก่อนจะเริ่มสมัครแอร์ด้วย
ใช่ค่ะเริ่มก่อนเริ่มสมัครแอร์
อ่าตอนตอนนั้นลดมาได้เหลือเท่าไหร่คะ
ตอนรอบแรกเอ่อลดลงมาได้เหลือหกสิบแปดกิโลค่ะ ก็คือเอ่อตอนช่วงนั้นคือหนูค่อนข้างจะซีเรียสมากเพราะว่าหนูตั้งใจว่าหนูยังไงหนูก็ต้องเข้าเป็นแอร์ให้ได้ภายในปีนั้นเพราะว่าเหมือนแบบกลัวว่าแบบจะช่วยช่วยที่บ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรีบเลยลดเร็วมาก
อืม
เร็วสุดๆขนาดนั้นเลยค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ติดเนาะตอนเมื่อห้าปีที่แล้ว
ไม่ติด ใช่ค่ะ เป็นช่วงโควิดพอดีด้วยส่วนหนึ่ง
เหมือนแบบพอเราเริ่มลงสนามสมัครอ้าวโควิดก็ดันมาอีก
ใช่ค่ะ
อย่างนี้โควิดทำให้เรากลับมาน้ำหนักขึ้นไหม
ค่ะ ขึ้นมา สามสิบ โลเลยค่ะ
<laughs> โอ้จริงเหรอขึ้นมาสามสิบโลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เอ่อ เก้าสิบแปด กิโลค่ะ รอบที่สองใช่
โอ้
แล้วก็ลดอีก
แล้วเราลดรอบที่สอง
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นน่ะเราแบบ มีกำลังใจในการลดได้ยังไงไม่ท้ออ่ะมันมันรอบสองแล้วนะ
ก็จริงๆ คือหนูพูดตรงๆเลยว่า เอ่อ เป้าหมายหลักที่ทำให้หนูอยากลดน้ำหนักคือหนูยัง follow เอ่อ ไลน์ของพี่มีนาไว้อยู่ แล้วก็หนูจะเห็นพี่มีนาส่งมาแบบ อ่ะ สายการบินนี้เปิด สายการบินนั้นเปิด มี mock up วันนี้ mock up อันนี้ เราก็แบบ เออ เราก็ควรจะกลับมาสู้บ้างได้ไหม ถึงเวลาที่แบบเราจะกลับมาแบบทำสิ่งที่เราอยากจะเป็น เราทำงานนี้มาพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำงาน ถามว่าหนูชอบงานที่หนูทำปัจจุบันไหม หนูก็ชอบนะ คือหนูก็แบบชอบแบบคุยกับคน หนูชอบประสานงานคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไงแอร์ก็ยังเป็นความฝันหลักของหนูอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่ละคะพอจะบอกได้ไหม
ตอนนี้อ่า เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ เจ็ดสิบห้าโลค่ะ
เจ็ดสิบห้าเราสูงเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ
สูงมาก <laughs> แบบแบบเดินเข้ามาคือแบบอืมสูงสูงมากจริงๆพอเทียบกับพี่คือแบบอืมเออแต่ว่าก็จริงๆถ้าเกณฑ์เนี้ยเรายังเกิน บี เอ็ม ไอ สายไทยอยู่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังเกินอยู่ค่ะ ยี่สิบสาม บี เอ็ม ไอ น่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช่ ยังเกินอยู่ค่ะ
อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะอ่าถ้าถ้าเกณฑ์แบบ นานาชาติอ่ะส่วนใหญ่ตะวันออกกลางอะไรเงี้ยจะเกณฑ์ บี เอ็ม ไอ ได้ถึงประมาณยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
อ่าดังนั้นจริงๆยังผ่านเกณฑ์ตะวันออกกลางอยู่อ่า
ใช่ยังผ่านอยู่ค่ะ
แล้วก็ จะมีหลายสายเลยนะที่แบบยกตัวอย่างเช่นสายฮ่องกง หรือสายฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยที่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แปดสิบ เก้าสิบก็ก็ยังสามารถเป็นแอร์ได้จริงๆมันก็ มีหลายสายเลยตอนนั้นน่ะเราพอจะทราบข้อมูลพวกนี้บ้างไหม
ใช่ จริงๆเป้าหมายของเราตอนนั้นคือเราไม่รู้เพราะว่าเราตั้งใจกับสายไทยมาก ตั้งใจมากๆก็เลยก็เลยแบบตั้งใจลดน้ำหนักสุดๆ คือตั้งใจจะเข้าสายไทยอย่างเดียวเลยอะค่ะตอนนั้น
อ่าพี่เข้าใจแล้วพอพอเหมือนมุ่งจะเอาสายไทยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่อง บี เอ็ม ไอ เราเลยต้องพยายามลด ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปสายฮ่องกงที่เขาไม่สนใจน้ำหนักเลยอันนี้ก็อาจจะแบบ อาจจะมีโอกาสไปนานแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้สมัครเพราะว่าเราเราต้องเป็นแบบเบสไทยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเรื่องเบสไทยด้วย
ใช่ค่ะ บังคับเบสไทย
<laughs> เออแล้วแล้วตอนนั้นแบบ ทำไมเราถึงต้องต้องอยากเบสไทยด้วยอะ
เพราะว่าจริงๆ คือเป็นคนติดบ้านค่ะ เป็นคนแบบ อ่า ติดครอบครัวมากๆ พอ พอแบบ พอเราอยู่เบสไทยเราก็เหมือนแบบได้อยู่ ได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาแบบ อ่า มาแบบ ลองสาย เราก็ตัดสินใจว่าจะลองสายอื่นดูบ้างที่ไม่ใช่แบบสายไทยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเปิดใจดูหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็อายุขนาดนี้แล้วเนาะ ยี่สิบหก แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณแม่ก็ไม่ให้ใช่ไหม คุณแม่ไม่ให้ไปกาไปกาตาร์เอมิเรตไหม
มีอาการเล็กน้อยค่ะ
ยังไงยังไง
อาจจะแบบจะไปจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาเขายังเป็นห่วงเราอยู่เขายังคิดว่าแบบเราคือส่วนตัวคือเขารู้ว่าเราจัดการตัวเองได้นะเขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้แต่ว่าอ่าเขาเขาก็แบบยังอยากให้เราอะยังอยากอยู่อยู่ใกล้ๆเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าแบบหายไปแบบนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเขาไม่โอเคเท่าไหร่
อืมเราก็เลยโอเคอ่ะสมัครกาตาร์แหละแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เลยมายังเน้นสมัครสายที่ base ที่ไทยอยู่
ใช่ค่ะก็คือเน้นเน้น base ไทย only เลยค่ะตอนนั้น
อ่าแต่ตอนนี้ก็ติดปีกสายออส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
เนาะซึ่งจริงๆอ่ะหลายๆสายอ่ะที่แบบเป็นสายแนวยุโรปที่แบบมารับที่ไทยเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของเกณฑ์ BMI เท่าไหร่ด้วย ตอนนั้นเรา worry เรื่องนี้ไหมตอนที่แบบเริ่มสมัครแบบ สายสายเหล่านี้อย่างแบบสายออสหรือแบบถ้าต้องแบบมีสายพวกยุโรปมาอย่างเงี้ยเราเรา worry ไหมว่าเอ้ยเขาจะรับเราไหมนะด้วยน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆความเห็นจริงๆส่วนตัวก็เอ่อเล็กน้อยค่ะ <chuckles> เพราะว่าเอาตรงๆคือ จริงๆคือห้าปีที่แล้วเราจะเป็นคนเปรียบเทียบกับคนอื่นเยอะมากว่าคนนั้นตัวเล็กจังเลยเราตัวสูงมากขนาดตอนนั้นเราน้ำหนักแบบถึงเกณฑ์แล้วนะเราก็ยังแบบคนนั้นตัวเล็กจังเลยคนนี้ตัวเล็กจังเลยแบบเราจะเป็นไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอแต่ว่าพอมารอบที่สองเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เออคนนั้นตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังแบบไม่ได้แบบเปรียบเทียบตัวเองขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึ่งเราก็มองของเราเราก็สูงสง่าแล้วก็ก็ต้องมองในข้อดีของเรานะพี่ยังอยากสูงแบบเราเลยอ่ะพี่บอกสูงจังอยากอยากสูงแบบนี้เออบางทีคนเราพอพอเรามันไม่มีสิ่งนั้นเนาะเราก็จะอยากได้สิ่งนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
<laughs> หรือเปล่า
<laughs> แต่ว่าหนูจำบรรยากาศตอนเอื้อมแตะได้เลยก็คือทุกครั้งหนูไปเอื้อมแตะแต่ละสายนะทุกคนก็จะแบบหยุดมองหนูอะแล้วก็เห็นหนูแบบยืดแบบยืดแขนเล็กน้อยแล้วก็แบบแปะ
อารมณ์อย่างบางคนต้องแบบเอออย่างเงี้ยนี่ก็แปะ
<laughs> แล้วเขาเขาก็แซวหนูว่าแบบไม่ต้องเอื้อมก็ได้มั้ง <laughs>
น่ารักน่ารักแล้วเออแล้วแล้วแล้วเราสมัครมากี่สายอะ
โอ
จนตอนเนี้ยเราถึงติดปีก
้ อาจะน่าจะหกสายนะคะ
วิไม่เยอะนะ
ใช
ตอน่แรกนึกว่าห้าปีนี่น่าจะแบบเป็นสิบสิบแต่แต่ไม่เยอะเลยอะ
เพราะพอดีวนอยู่กับสายไม่กี่สายเองค่ะพอดีจริงๆคือ moment แรกที่คือหนูอะแอบสอบอ่ากาตาร์กับเอมิเรตไปประมาณหลายครั้งเลยเพราะว่าส่วนตัวคือเราเราอยากไปอยากไปนู่น <chuckles> เราชอบเราชอบแบบยูนิฟอร์มเขาเราชอบอ่าเราชอบเหมือนแบบชอบเมืองเขาด้วย
นี่คุณแม่ได้ยินแล้วนะ
อุ้ยตายแล้วแม่ไม่เห็นแม่ไม่ได้ยิน <laughs> ก็พยายามสอบอยู่แต่ว่าก็บางทีก็ตุบเอ่อ pre-screen กาตาร์ตุบ pre-screen แล้วก็อ่าเอมิเรสก็กรุ๊ปแบบ group discussion ก็ตุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อจนมารอบล่าสุดอ่าตุบตั้งแต่อินไว้เลยก็เลยเอ่อไม่เอาแล้วแล้วกัน <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้พี่ว่ามาได้สายเอ่อออสอย่างเงี้ยพี่ว่าดีนะเพราะว่าเขาก็สังคมดีแล้วก็ลูกเรือเราออสแบบคือน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอะสังคมเขาก็แบบเป็นสังคมแบบ
ใช่
ชิลๆสบายๆอ่ะพี่ว่า ก็เป็นเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะที่แบบเราเราได้สายนี้
จริงๆสาเหตุหลักที่เราเลือกสายนี้เลยเพราะว่าเราชอบแอบเอ่อแอบดูแบบ social network ของเขาเราชอบเห็นแบบลูกเรือเขาเล่นแบบเหมือนแบบลูกเรือเขาจะแบบเหมือนแบบไม่เครียดเลยจะหัวเราะตลอดเวลาแบบอ่าเรื่องนั้นโจ๊กเรื่องนี้โจ๊กอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าอ่าสายเนี้ยเป็นสายที่เข้ากับนิสัยของแปมเองมากที่สุดเพราะแปมเป็นคนค่อนข้างตลก <laughs> เป็นคนตลกมากๆเลยแล้วก็เอ่อเราก็เลยคิดว่าการทำงานสายนี้น่าจะแบบไม่ใช่สิ่งที่เครียดเลยสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเรื่องของการที่เราจบ ดุริยางคศิลป์มาล่ะแบบอารมณ์จบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยพี่จำได้ว่าตอนแรกๆอ่ะเราก็มาปรึกษาพี่สมัยนู้นอะเนาะแล้วเราก็แบบกังวลว่าแบบพี่หนูจบอันเนี้ยมา
ใช่
จะเป็นแอร์ได้หรออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเราไม่กังวลหรอตอนนั้นนะที่แบบอ่ะเริ่มมาสมัครด้วย background แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆ ตอนนั้นที่พี่มีนาสอนหนูเท่าที่หนูจำได้นะคะพี่มีนาจะสอนให้หนูอ่าคุยเรื่องเกี่ยวกับทีมเวิร์กในสังคมดนตรี ซะเยอะแบบเรื่องแบบอออเคสตราอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็หนูก็เล่าให้พี่มีนาฟังแบบเรื่องอารมณ์แบบหนูต้องมีทีมเวิร์กมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มีนาก็แบบแนะนำให้หนูเอาเรื่องเนี้ยไปปรับใช้ในการแบบพูดกับกรรมการซึ่งหนูคิดว่าอ่าตอนที่สัมภาษณ์ล่าสุดอะกรรมการหนูซื้อใจกรรมการด้วยคำว่าทีมเวิร์กจากเอ่อการเป็นนักดนตรีเลย
ว้าวอุ้ยได้ใช้ใช่ไหม
ได้ใช้ค่ะยังจดไว้อยู่เลยนะ
<laughs> เออตอนนั้นคือเรามาลงหลายตัวมากมีลงเจแปนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าหลายสายมากตอนนั้นพี่คอมเมนต์เราว่าอะไรบ้าง
อ่าตอนนั้นหนูจำได้ว่าตอนที่มาอ่า pre-screen รอบแรกกับพี่คือหนูเป็นคนหามใจร้อนพูดมากแล้วพูดไม่หยุดแล้วก็ไม่ให้คนอื่นพูด <laughs>
<laughs>
แต่ว่าพออ่าหลังจากที่แบบไปสงบมาประมาณห้าปีอะค่ะก็อ่าไปขัดเกลาเรื่องทั้งเรื่องจากการแบบสมัครแอร์หลายสายแล้วก็ทั้งเรื่องจากแบบอ่าการที่เราได้ทำงาน ทำให้เราแบบเป็นคนใจเย็นลงเยอะมากก็คือแบบเราก็เข้าใจว่าแบบเออเราควรจะพูดยังไงเราควรจะคิดก่อนพูดเราควรจะแบบ เอ่อใจเย็นๆก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สงบมาห้าปีแล้ว <laughs>
ห้าปีเลยค่ะจากตอนนั้นที่แบบเป็นคนใจร้อนมากเป็นคนแบบพูดอะไรพอเราเป็นนักดนตรีไง
อืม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 
นักดนตรีพอเราเป็นนักดนตรีเราจะแบบทุกอย่างมันต้องแบบเร็วๆรีบๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนแบบคล้ายๆว่าแบบเราติดนิสัยนั้นมาในการสัมภาษณ์แอร์ด้วยแล้วก็
อ๋อ เอาเหรอ
ตอนตอนที่ตุ๊บอ่า group discussion แต่ละรอบก็คือเราเป็นคนพูดมากทุกรอบ
เราบางทีนักดนตรีเนี่ยพอทำทำกรุ๊ปเนี่ยมันต้องมันต้องเหมือนให้ลงความเห็นอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
<laughs> ใช
นี่แบบแล้วเราเราทำเราเป็นอะไรเชลโล
่ ใช่ค่ะเป็นเชลโลค่ะ
ใช่ไหมมันก็อาจจะต้องทีมเยอะมาก
ใช่เพราะเราพอเราเป็นเชลโลเราเป็นตัวควบคุมจังหวะหลักของทีม
อ๋อเหรอ
เราก็จะเหมือนคล้ายๆแบบฟังคนนั้นฟังคนนี้ฟังคนนั้นเอ๊ะตรงนี้ไม่ได้นะตรงนั้นไม่ได้เราก็จะแบบเหมือนตรงๆกับเขาเลยว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์
แล้วพอเราโตปุ๊บอ่าในสังในแบบการสัมภาษณ์แอร์มันไม่ได้ไงคะ
เออแล้วพี่สงสัยอย่างหนึ่ง
นะ
เรา อ่าโอเคจบดนตรีมาก็จริงแต่ว่าที่บ้านเราเขาเป็น คุณพ่อคุณแม่เป็นแอร์สจ๊วตหมดเลยอ่ะ หลายคนอาจจะฟังมาถึงตรงเนี้ย ก็จะตั้งคำถามนะว่าแล้วมาเรียนกับพี่มีนาทำไม <laughs> เพราะว่าเอาก็อาจจะแบบว่าปรึกษาที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ค่ะ ก็ส่วนตัวความคิดที่เราตัดสินใจลงเรียนตอนนั้นก็คือเราอยากได้ความเห็นเราอยากได้เอ่อความคิดเราอยากได้แบบเหมือนกับการเสนอจากแอร์หลายๆสายไม่ใช่แค่จากพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็มีอ่า grooming ที่ชัดเจนของเขาเนาะแบบมีแบบสไตล์ที่ชัดเจนของเขา
เขามีสอนเราด้วยไหม
มีค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะอืม <laughs>
โอ้ยแต่พี่อะเคยเคยคุยกับน้องบางท่านที่เขามีพ่อแม่เป็นแอร์สจ๊วตอะบางทีอะเขา เรียนกับพ่อแม่ไม่ได้นะเพราะว่าจะทะเลาะกัน
ถามว่าทะเลาะไหมอ่ะเถียงกันค่ะ
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเอาตรงคือเราเราอ่ะเราแบบเหมือนแบบ เขาจะชอบสไตล์ของเขาแต่ว่าส่วนตัวเราคือเราอ่ะจะคนละแบบกับเขาเลยคือเราจะมีความคิดคนละคนละแบบกับเขาเขาว่าแบบเราควรจะพูดอย่างนั้นเขาก็จะแบบไม่สิต้องพูดอย่างนี้เราก็จะไม่ได้ต้องพูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอแบบมีภาพก็จะมีแบบอ่ะเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเลยตัดสินใจว่าแบบเออมาเรียนกับพี่มีนาสักหน่อยดีไหมเผื่อว่าแบบพี่เขาพออย่างนั้นเราเราก็ไม่เถียงกับพี่มีนาหรอกนะ <laughs> แล้วก็แล้วก็พี่มีนาก็จะได้แบบเออแนะนำในส่วนของเขาแล้วก็แบบอาจจะมีแบบพวกเออมีคนมาสอนก็อาจจะแบบเขาอาจจะแนะนำในประสบการณ์ของเขาเราก็อยากเราชอบเป็นคนชอบฟังประสบการณ์คนอื่นด้วยอะค่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าเรามาเรียนแบบ Japan เราก็จะได้เจอครูที่จากมาจาก Japan Airlines ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราก็เลยอยากมาเรียนของที่พี่เพราะว่าพี่มีแบบครูหลายสายด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ก็ติดปีกแล้วพี่ก็ดีใจด้วยนะบอกว่า
ห้าปีขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเราก็ถือว่าสู้ชีวิตมาถึงตอนตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นปาฏิหาริย์ พี่ว่าไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกมันคือความพยายามของเราดีกว่า ถ้าไม่พยายามอ่ะมันมาถึงตรงนี้ไม่ได้หรอก เออ แถมในบางคนเขาอาจจะแบบว่าบางคนกังวลเรื่องน้ำหนัก แล้วก็ไม่ลงมือทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าน้องแป๋มยังมีปัญหา ในการสมัครแอร์ในไทยไหมเรื่องน้ำหนักก็ยังมีแต่ว่า เราก็ รู้ว่าเอ้ยมันมีหนทางที่จะแบบเอ้ยสายอื่นที่เขาไม่ได้ซีเรียสตรงเนี้ย แล้วก็ลงมือทำพี่ว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบ มันต้องตั้งใจและต้องสู้จริงๆมันถึงทำมาตรงนี้ได้
ใช่
อยากให้น้องแป๋มเอ่อฝากเพื่อนๆที่เขากำลังแบบ กังวลถ้าถ้าเขาแบบเออกังวลเรื่องน้ำหนักเขาต้องทำยังไงดีแล้วเออ แล้วบางคนอาจจะเนี่ยไม่สมัครมานานแล้วเคยท้อไปแล้วแล้วเขา จะผ่านจุดนี้มาได้ยังไง
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่แปมทำด้วยตัวเองก็คือเหมือนแบบ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนว่ามันไม่ได้แบบมีแค่สายเดียวนะ <laughs> เราอยากให้ทุกคนอะลองหลายๆสาย ถือว่าอ่าไม่อันนี้อาจจะไม่ใช่แนวของเรา เราก็คือแบบไปเก็บประสบการณ์ ไปรู้จักกับคนเยอะๆ ไปคุยไป break the ice แล้วพอเรายิ่งแบบเรารู้สึกเคยชิน แล้วก็เราลงสนามบ่อยขึ้นเนี่ย อ่าทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นเรื่องที่ง่าย คืออย่างล่าสุดเนี่ยแปมนี่ลงสนามแล้วคือแปมรู้สึกแบบตัวเอง happy มาก คือคุยกับคนไปทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ทุกคนอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยทั้งเรื่องน้ำหนักเรื่องแบบคนที่แบบเพิ่งกลับมาสมัคร ก็คือเชื่อเราทุกคนเราทำได้ทุกคนก็ทำได้
ก็ขอบคุณน้องแป๋มมากนะที่แบบว่ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ เพราะพี่รู้สึกว่า ประสบการณ์น้องแป๋มเนี่ยโชกโชนมากๆ แล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนเห็นอีกแง่มุมนึงของการสมัครแอร์ที่มันก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะแต่ว่าถ้า
อันนี้กลิ้งเลยค่ะ
<laughs> อันนี้กลิ้งกลิ้งบนกุหลาบเลยใช่ไหม <laughs> เออถ้าเรากลิ้งผ่านมันไปได้เนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
กลิ้งเลย ใช่แน่นอนค่ะติดปีกแน่นอน
นะคะ อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพอดแคสต์พี่มีนาพาติดปีกด้วยนะคะจะได้ทำให้เราเนาะทำรายการดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หวังว่าประสบการณ์ของน้องแป๋มจะทำให้หลายๆคนได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็ทำให้สู้ต่อไปในอนาคตก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ